ว้าว โอ้ย โซ บาดหนึ่ง มันก็สิหาเลอะ ว้าย ทุกคน นี่จ้า ว้าย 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 โอ้ย อย่านะลูก เอา มื้อนี้ถือว่าหมานพอสมควรมื้อนี้นะ หมานกับตะเก้านะ <laughs> ตะเก้านะไม่ได้หมานส่ำนี้ เป็นอันเพิ่นมันอยู่ ปลาตัวเยอะนะ ยังเห็นกับอันนี้ โคเมื่อกี้นี่กับปิ้งปลากับแจ่ว แซ่บบ่ตะ กินแล้วก้อยนะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับช่องสีผู้ไทบ้านนาคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ข้อยกะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าทุกคน มื้อนี้เฮาสิลงป่านะทุกคนนะ ลงป่าอยู่หนองทุกคน บ่ฮู้ว่ามันละถืกหรือบ่นะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับช่องสีผู้ไทบ้านนาคือเก่าเนาะทุกคนนะ มื้อนี้เฮากะสิมาลงป่าทุกคน ลงหนองนะ มื้อวานนี้เขาอีแม่ลงทุกคนเอ้ย มื้อนี้ข้อยสิลองลงเบิ่งเนาะ วันนี้นะเขาได้ปลาอีหยัง ปลาขาวมันทุกคนเอ้ย โตบักเยอะนึงส่ำนี้แหละ แต่มื้อนี้นะข้อยสิลงทุกคน มื้ออื่นสิเป็นมื้อวันศีลเนาะ ก็เลยเอาลงป่านะ ลงป่ามื้อหากินมื้ออื่นนะทุกคน ลง วิธีจับของเฮาก็คือจับโดยสะดุ้งนะจ๊ะ นี่ ไป ตอนนี้เฮาก็ลงกันเลยนะทุกคน ตอนนี้เฮาก็เอาสะดุ้งลงน้ำก่อนนะจ๊ะ นี่จ้า อันนี้ก็สิเป็นหนองปลาทุกคน มาลุ้นนำเดียว ว่ามันละถืกบ่ ว่าจะพอแล้วแลงบ่เนาะพี่น้อง ลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง ไม่โดน ไม่ได้อะไรเลย นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ปลาไปขนมขนมไปแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะถูกสะดุ้งเราไหมเนี่ย ทำไมเงียบเหงา ว้าว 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 อุ๊ย ตัวเล็กมาก ไม่ได้กินข้าวกินน้ำเหรอเนี่ย นี่ทุกคน ปลานี้จะเป็นปลาขาดสารอาหารนะ ไม่เท่าสองนิ้วเราเลย ว้าว ขาสะดุ้งก็พร้อมจะหักทุกมื้อ ว้าย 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 นี่จ้า ถูกสองตัว อุ๊ย ว้าว ถูกแล้วจ้า ตัวหนึ่ง อุ๊ย ตัวเล็กมากทุกคนจ้ะ ตัวเล็กมาก ว้าว อุ๊ย ตัวมาน้อยแท้ ว้าย นี่ทุกคน มาแล้วจ้า อุ๊ย อุ๊ย อย่านะ อย่านะ อุ๊ย เป็นปลากินหญ้าทุกคน อุ๊ย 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 ว้าย ตกใจหมด ได้ตัวเล็กๆ ทุกคน ตัวนี้คือบ่เอา น้อยเกินนะ อุ๊ย ได้ตัวเล็กๆ จ้า ว้าย ทุกคน นี่จ้า ว้าย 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 สิเป็นปลาไข่คำทุกคน ເບື່ອ ເບື່ອ ເບື່ອ. ມາແລ້ວ ອວບໆເລີຍທຸກຄົນ. ອຸ້ຍ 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 ຢ່ານະລູກ. ອຸ້ຍ ພີ່ລົງເກືອບຂາດທຸກຄົນ. ນີ້ເລີຍ ມັນ ທີ່ໂຕເລັກໆ. ວ້າວ ໂອ້ຍ ໂອ້ ພໍ່
คือจะเต็มผูกแล้วนะคะ
ຈ້າທຸกคน บาดໜຶ່ງ ມັນກໍຊິຫາເລີະ บางไซนะจ๊ะ ອັນນີ້ກໍຊິພໍເນາະ ພໍກໍ
ปลาแดง ปลาแดง ปลาดำ.
ນີ້ຈ້າທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຜົນງານຂອງເຮົາມື້ນີ້ ຖືວ່າໝານພໍສົມຄວນມື້ນີ້ນະ ໝານກັບຕະເກົ່ານະ <laughs> ຕະເກົ່ານະ ບໍ່ໄດ້ໝານສ່ຳນີ້. ແບ່ງເອົາໄດ້ໄໝ?
เอาถุงยางไป
ถุงยางอยู่ไหน เอามาเลย มันตายแล้วเรียบร้อยนะ มีเยอะ ปกติมันส่ำนี้แล้วนะ แต่อันนี้ส่ำนี้ <laughs> ถือว่าถ้าไม่เด็กๆ มีซ้ำมา 2 นิ้ว ว้าย ถือว่า ແລ້ວກໍຖືມາ ໃຄແນ່ ພໍລະ. ຕົວນີ້ກໍຄືອ້າຍເຮັດໂຄຈ້າທຸກຄົນ ນີ້ ຕົວເຍີະນັ້ນນະ ເຍີະ ເຍີະກ້ອຍ ອັນບໍ່ ກ້ອຍ ກ້ອຍປານັ້ນນີ້ ປາກິນຍ່ານັ້ນກໍກ້ອຍ.
ปิ้งสะเพาะ ก้อยสามโต ปิ้งสะเพาะปลาเกล็ดแลบนะ แต่ปลาเกล็ดแลบจักโต สอง สี่ หก แปด 10 12 โตนะ ปลาลงเฮือนเตออีก ปลาทับทิม อันนั้น ปลาแบบนั้นแหละ แต่ว่าโตน้อย
มันละฮ้อน ที่เราได้ต้มน่ะ
สำบายอยู่เนาะ เป็นอันเพิ่นมันอยู่ ว้าว ตอนนี้ก็สิเกียมหมักก่อนทุกคน ปลาแบบนี้บ่ว่า บ่แม่นเนาะ ปลาขมันนั่นแหละ ตอนนี้ก็สิเกียมซอย ก้อยดิบเอานะมื้อนี้นะ ตอนนี้ก็สิเกียมคั้นมะกอก
ชิมตาก็ได้นิดนึง
เธอ เราไม่ต้องตึกกับฉัน อันนี้ก็คือคั้นมะกอกนะคน อ๋อ ดีกว่าหน่อย ก็ลุกก็รออยู่ มะกอกรอแล้วยังคั้น
อุ้ย ก็ถูกแล้ว
แซ่บ
กินคือกัน
เดี๋ยวมาแซ่บ เพิ่นจะเฮ็ดไฟไหม้แล้วตัว บ่ แมคโครเฮ็ดไฟไหม้แล้ว
ไว้เลยนี่นะ กล้วยนี่นะ ผู้ที่เม็ดแล้วนี่นะ เนี่ยผู้ที่มันจะมาไว้เลยนี่นะ
เย็นแป๊บมันบ่
มาเอาไว้ มาเอาไว้
ปีนดู
ปีนบ่
ปีนไหม
เพิ่นจะหมุนเอเล่นะเฮ้ย
แม่หนูให้หน่อย
นะ ติงฟีน นะ เป้ยมาแล้ว
ชิมดอกแม่
มันหอม มันหอม มันกระติด ติดในตีน หมดแล้ว ตีนมันหมดแล้ว
ถ้าน้ำมัน
มันหอมเฮ้ย
ตีนนี่นะ
ถ้าก็คือเก่าหั้นแหละ มันก็ยาก เออ มันก็ยาก
เดี๋ยวต่อมา
ตัวนี้ มัน ฉันจะท่ากินไข่มัน
ฉันจะกินไข่มัน
เธอกินกระดูกมันนี้
ไม่
ใส่ข้าว ข้าวมะเขือ
ข้าวมะเขือ
ไว้
ใส่ผักหอมเลย
เนี่ย
ปลาตัวเยอะนะ ยังเห็นแต่ผักทำมันนั้นละ
ชิมดู
ชิมดู หันมาใส่กล้องพี่ แซ่บบ่ ถ้าแซ่บแล้วยกนิ้ว
ยกโป้ไหม
เอ็ดได้ไหม ตอนนี้เฮาก็สิผ่อก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่ามันติดไม้ปิ้งมาแล้ว อันนี้เนี่ย เอาครึ่งหนึ่งเนาะ ตัวยังโหมัน อุ้ย ยังแดงอยู่ เปียบอยู่นะ ยังบ่ได้นะ ตัวนี้ยังบ่ได้นะ ติดไม้ปิ้งหมด นี่จ้าทุกคน นี่ก็สิเป็นนะ อาหารการกินของเฮามื้อแลงนะ มีก้อยปลา แล้วก็ก้อยสุก อันนี้โคเมื่อกี้นี่ แล้วก็ปิ้งปลากับแจ่ว แซ่บบ่ตะ กินแล้วก้อยนะ เราจะเฮ็ดจุ่นอยู่ มาจ้า กินข้าว
โอ้ย
บ้านโน่น บ้านโน่น จักเมาสิเรามีได้ท่าสักบ้านมีผมจังซี่กะ เจ้า
เจ้า
กิน
ไม่กิน
กินตัวละกี่ดิบนั่นนะ
กินซุปปุ๊บ
มากินตัวซุปไปเลย
พอแล้ว
เยอะครับ ไม่เยอะ แต่แซ่บเลยเนาะ
เฮ็ดดีๆ มันมีงามไอ้หนึ่ง เฮ็ดไปเถอะ คำนี้เบิ่ง
เอาข้าวเฮาอันนี้ ซื้อแล้วเขา แต่แซ่บเลยเนาะ
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ล่ะ เปิดชนะอาร์ตไว้เลย เหรอ จับแล้ว เป็นน้อง กินข้าวเด้อ
จักกินข้าว
โดนแดดป้านะ
เออ ถามมันต้องยังบ่
กินข้าวกัน
อ่ะ เธอไปเอาข้าว
ลืมละ ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ข้อยแหน่เด้อทุกคน เพื่อข้อยมีกำลังใจคลิปต่อๆไปเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย